สวัสดีครับ สวัสดีครับก็มาพบกับพวกเราในรายการ VRsod จชนะครับ วันนี้มีหัวข้อประเด็นว่าไง
เอ๊ะ
วันต่อต้าน
วันนี้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันนี่
แล้วประเทศเรานี้มีคอร์รัปชันเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะนะ
เรามาขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆดีกว่า
โอเคได้เลยไปงั้นเราขอ3คำจากเพื่อนๆ6/1นะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการคอร์รัปชันค่ะ
โอเค นี่นะครับ
ขอ3คำนะคะสำหรับ การคอร์รัปชันในโรงเรียน
ประเทศของเรา
เลิกโกงกิน
ขอ3คำนะคะ
นึกไม่ออก
ขอ3คำให้คนเมื่อกี้ได้ครับ โง่หรือเปล่า ขอ3คำให้การต่อต้านคอร์รัปชันหน่อยครับ
เบื่อเหลือเกิน
อะไรครับ
โคตรเซ็งว่ะ
ไม่เอาของเธอ เอาดีกว่า
งบไปไหน
ต่อ
คิดกันหน่อย
และเราก็มาชมกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเด็ดที่สุดเลยนะครับ กลุ่มนี้เด็ดมากเลยนะครับ เรามาขอ3คำกับการโกงกินหรือคอร์รัปชันของประเทศเรานะครับ เรามาขอความเห็นจากประธานโรงเรียนก่อนนะครับ ประเด็นคือการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ
พอเถอะครับ
เดี๋ยวคนสุดท้ายเธอ
หยุดได้แล้ว
คนนี้ครับ
พอค่ะ
หมดเวลาครับ รายการเราก็หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเทปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ